Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบ ธนบัตรนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่สำคัญนะครับจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับเพราะว่าครูโด่งมองว่าอย่างน้อยเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ มีเหรียญจะได้ทราบข้อมูลว่าเหรียญนี้ราคาเท่าไหร่หรือว่าเขาซื้อหากันเล่นเท่าไหร่ของในกลุ่มของนักสะสมนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องจะใช้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจซื้อหรือว่าขายเหรียญกระสาบ และอีกประการหนึ่งนะครับครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกระสาบ เพื่อนำมาสะสมก็คงต้องบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับว่าเหรียญกระสาบที่ครูโด่งนำมาสะสมนั้นก็ถือว่าเป็นเหรียญกระสาบที่ครูโด่งรักแล้วก็ชอบโดยส่วนตัวนะครับเพราะว่าครูโด่งก็รักใน หลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็เลยเป็นการสะสมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองนะครับสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองที่ครูโด่งเพิ่งได้มาเนี่ย ครูโด่งได้มาในราคาสามร้อยบาทก็อยากจะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูอย่างน้อยจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยถ้าเป็นลักษณะนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดมาคุยกันสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหรือว่าเหรียญ สลึง สำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับผมนี่อาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างเล็กมากแล้วเหรียญนี้ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วมาสิ้นสุดที่เป็นทองเหลืองจริงนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับเหรียญ ปี สองพัน นี่นะครับปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด ที่ครูโด่งเพิ่งได้มานะครับ สี่สิบเจ็ด เนี่ยกับจำนวนการผลิตเนี่ย หนึ่งร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยสี่ล้านแปดแสนสามหมื่นเหรียญถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็พอผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนก็เยอะเดี๋ยววันนี้ครูโด่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูนะครับสำหรับเหรียญนี้ครูโด่งได้มาเป็นเหรียญที่สองแล้วนะครับเหรียญแรกนี่ค่อนข้างสูงหน่อย เหรียญปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ไม่ใช่เหรียญสองขอบนะครับ ไม่ใช่เหรียญสองขอบ เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนี่เหรียญนี้ นี่ครับผม นี่คือเหรียญที่ครูโด่งก็เพิ่งได้มานะครับสำหรับเหรียญนี้ครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหมือนกันเนี่ย นะครับขอบจะน้อยกว่า เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูโด่งหมุนให้ดูนะครับ นี่ความผิดปกติตรงนี้นะครับ จับมาบิดไหม เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญ เอียง เหรียญเฉียง เก้าสิบ องศานะครับ ถ้าเกิดเหรียญแบบนี้มีราคานะครับผม เหรียญแบบนี้มีราคาแล้วก็ค่อนข้างสูงด้วย ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงก็ แปดร้อย บาทได้เลย แต่ว่าเฉียงขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท เหรียญแรกที่ครูโด่งได้มานั้น ห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งตอนที่ รับมาใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ที่ครูโด่งมาเพื่อนๆติดต่อมาให้ อันนี้ก็อยู่ที่ สามร้อย บาท นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เหรียญห้าสิบ สตางค์ในครูโด่งแนะนำนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้หรือว่านำไปทำบุญนะครับ ครูโด่งแนะนำจับเหรียญพลิกมาสักหน่อยนึง จับเหรียญพลิกมาแบบนี้ ถ้าเกิดเจอ เอียงแบบนี้ขวางแบบนี้มีราคานะครับ แทนที่เราจะนำไปทำบุญก็มีมูลค่า ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ว่าถ้าเกิดมีแบบนี้นะครับ จาก ยี่สิบห้า สตางค์ขึ้นเป็น สามร้อย บาทเลยนะครับผม ขึ้นมา นี่ หกร้อย เท่านะครับ หกร้อย เท่า พันเท่าเลยนะครับ นี่สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ วันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องๆมีเหรียญแบบนี้สามารถพูดคุยกับครูโด่งมาได้นะครับ เพราะว่าครูโด่งก็เป็นนักสะสมนะครับ ไม่ใช่พ่อค้า ลาเวลาส่งรูปมาให้เราก็มาพูดคุยกัน แต่ก็อยากจะขอบอกเพื่อนๆพี่น้องนิดนึงนะครับ บางคนเข้ามาสอบถามราคาของครูโด่งนะครับ เพื่อให้ครูโด่งประเมินราคา พอครูโด่งว่า ซื้อประมาณนี้ ก็ไปเทียบกับของที่อื่น พอที่อื่นเขาอาจจะให้มากกว่า ห้าสิบ บาทหรือร้อยหนึ่งโดยครูโด่งไม่ทราบนะครับ แล้วก็ไปขายให้เจ้านั้น หรือมาสอบถามของครูโด่งแล้วก็ เอ๊ะ เจ้านี้เขาให้ พันหนึ่ง ทำไมครูโด่งให้แปดร้อย อะไรประมาณเนี้ย คืออยากจะขอความกรุณาจากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิด จะจำหน่ายก็สามารถจำหน่ายได้นะครับ แต่ว่า หลอกกันแบบนี้มันก็เสียความรู้สึกนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพอเป็นประโยชน์ได้บ้าง ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง โดยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you.